ผมโดนมีเรื่องครับเนี่ยมีทุกวันเลยครับน่าเบื่อจังเลย
โดนชน เซ็งจัด
ปกติ ที ซี เหงาแล้วตอนนี้หายเหงาแหละแบบไม่อยากไม่อยาก กลับไปเหงาอะ
กูจะปั่นจนกว่าแม่งจะแบบจะถึงมันตีอ่ะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ผมมึงร้องอ่ะ ไม่ด่าไม่แซะนะครับไม่ด่าไม่แซะนะครับไม่ด่าไม่แซะนะ
มาแล้วไอ้เหี้ยเสียงรถมาแต่ไกลเลย
เดี๋ยวเจ๊เล่านะเพื่อน
เดอะคอนติเนนตัล
เดี๋ยวกูเรียก ค่าเสียหาย
ทีซีผู้ยิ่งใหญ่
ผมโดนชนนะครับ ที ซี
ไอ้นี่หรอกมันไม่ไปแข่งกันหรอกเพราะว่ากับใครก็แล้วแต่ผมน้องผมมันนี่ไงมันรู้มันมันไม่ไม่ได้ทำขนาดนั้นอะ
คนคนไหนอะคนไหนตั้มคนไหนคนไหนอะ
หมายถึงไงครับพี่
คนคนที่ที่แบบที่บอกว่าคล้ายๆอะแบบที่พอจับได้อะแบบ
นี่แหละน่าจะเป็นเพื่อนผมอะไอไอไอเลสไอเลสลองพูดกับพี่เขาหน่อยดิ
ให้ให้ให้มันลองให้มันลองพูดเสียงเลยขอฟังเสียงหน่อยดิให้แล้วให้เจ๊ฟัง
เลสเลสพูดกับเพื่อนดิ
ครับผม
เสียงเสียงงี้หรือเปล่าครับ
นี่นี่
ใหม่ดิ ลองใส่หน้ากากให้ดูเลยดิ
ครับพี่
หน้ากากอะไรวะ
เลสเลสตะโกนว่าเพื่อน
ตะโกนอยู่ครับพี่
มึงถามวันนี้ได้เปลี่ยนหน้ากากมาปะ
ใส่หน้ากากดิไหนคนไหนอะ
นี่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 ครับเนี่ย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 
เนี่ยผม
ไม่เปลี่ยนหน้ากากมาปะ
ไม่ได้เปลี่ยนแล้วครับ
ใช่เหรอใช่คนนี้เหรอมันเป็นหน้ากากสัตว์ไหมเหรอ
หน้ากากสัตว์หน้ากาก กากสัตว์
สัตว์ สัตว์สัตว์พันธุ์อะไรพี่สัตว์ตัวอะไรครับ ผมจำ
สัตว์ในตำนานหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อ่ะเฮีย
หมาป่า
กูก็ไม่รู้อ่ะหน้ากากสัตว์อ่ะ
มัน ไม่แล้วงี้ผม
เปลี่ยนหน้ากากมาเปล่า
เอางี้ดีกว่าอืม มันยังไงดีอะพี่พี่พี่อยากได้อะไรอะผมขอโทษได้ไหมอะ มันไม่ตั้งใจหรอกหรือว่าผมว่ามันไม่ทำได้ทำแบบว่าผมผมว่าเข้าใจผิดอ่ะมันไม่น่าเสียงแข็งอ่ะ ทุกวันนี้ผมมันนี่อยู่แล้ว หัวหด หมดแล้ว
ชัวร์ปะเนี่ยมึงชัวร์ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้เหรอ
เสียแม่งใช่อยู่อ่ะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหน้ากากหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนครับพี่ มันไม่โกหกหรอกเพื่อนผมอะ
ผมงัดแต่บ้านครับพี่
กูไม่รู้ไงจะรู้ไหมล่ะก็เพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนกูเนี่ย
โอ้มัน ผมก็เข้าใจแต่ว่าที่ผมบอกคือมันเรื่องแค่นี้เองผมมันจะไปโกหกทำไมอะ มะ
ผมงัดแต่บ้านครับพี่
กูไม่รู้ไงจะรู้ไหมล่ะก็เพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนกูเนี่ย
โอ้มัน ผมก็เข้าใจแต่ว่าที่ผมบอกคือมันเรื่องแค่นี้เองผมมันจะไปโกหกทำไมอะ
อ้าวโกหกเพื่อรอดไง อย่างที่เพื่อนมึงทำอะ เมื่อวานอะมึงลองถามเพื่อนกูดิ
อ่าอ่าโอเคอ่าครับพี่ขอโทษครับถ้างั้นแล้วแล้วสมมติถ้ามันเป็นมันนี่ คือคือคือพี่อยากได้อะไรดีกว่าครับ
กูบอกมาอย่างเงี้ยเอามาสัก
คำขอโทษหรือว่าอะไรยังไงครับพี่เจสพี่แจ็ค
มึงพูดไปมึงพูดเอามาสักห้า
เอางี้ดีกว่าไอ้ตั้ม
ครับ
มาสักห้าก็ได้
ห้าห้าห้าพันเหรอครับ
ล้าน
ชนรถกันเท่านี้จะเอาห้าล้านมันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่ชาย
โอ้ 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 โอ้
กูมึงกวนตีนมันก่อนเปล่าไอ้เหี้ย
โห
เมื่อกวนตีนมันกลับดิ สักห้าเคเหรอเจสเฮ้ยเร็วไปเพื่อนมัน ไม่เอาหรอกตอนเนี้ย มันโดนอยู่แล้วเพื่อนมันโดนอยู่แล้วมึงแค่อดใจรอนิดนึงเพื่อนอดใจไว้อดใจไว้ มีอีกป่ะครับมีคนขับซีแปดอีกป่ะ
เอไอคินไอคิน
ใช่รถแก๊งมันเหรอวะ
ใช่ใส่สูตรเลย
เอ้ยมีคนนะครับไอคินลองพูดเขาดิ
ครับ
ให้มันใส่หน้ากากดิให้มันใส่หน้ากากดิ
ไหนลองใส่ใส่หน้ากากในแบบ